ว้าว นี่คือสวนพฤกษาศาสตร์นะครับ อยู่ที่ จังหวัดระยองนะฮะ เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับที่ คนนะฮะต้องมาเลยนะครับ ที่ต้องคนต้องมาสถานที่นะครับ อยู่ที่ PTTGC นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ คนทุกคนสามารถได้เข้ามานะครับ อยู่หลัง กาแฟอเมซอนนะฮะ ก็จะมีดอกทิวลิปนะครับ ของแท้เลยนะฮะ นี่ครับเต็มเลยนะครับมากมายเลยนะครับ ใครจะเข้ามานะครับก็มาได้เลยครับดูโครงสร้างนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามมากนะครับ เขาก็รอถ่ายรูปนะฮะไม่แน่ใจเขายืนรออะไรนะฮะ ดูสิครับดอกทิวลิป นะครับผม โอ้โห เย็นสบาย นะครับใครจะมาก็มาได้เลยนะครับ สามารถชมได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็มีร้านอาหารมากมายนะฮะ ดูสิครับ เต็มไปหมดเลยมี coffee ด้วยกาแฟอเมซอนด้วยนะฮะเห็นไหม บรรยากาศน่ามาเที่ยวมากเลยครับใครที่มาระยองครับอย่าลืมนะครับที่นี่เลยนะฮะ ผมบอกไว้เลยว่าสุดๆครับสุดๆก็สุดยอดเลยฮะ เย็นมาก สบายมากเลยครับนี่ครับ โอ้ โหต้นอะไรเนี่ย โอ้
สวย
สวย
โอ้โหนี่สีชมพูสวยมากมากเลย
พิงค์สวยมากมากเลย โอ้ สวยมากมากเลยดูสิครับ โอ้โห สาวๆหนุ่มๆก็มา เที่ยวดูนะครับโอ้โห เนี่ยฮะ ก็จะมีทางขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นไป เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ที่ระยองนะครับที่ทุกคนน่าจะมานะฮะ ผมว่านะครับ เอาปิด ข้างหน้านะคุณไปดูอ่ะ
แต่ก่อนเขาให้ขึ้นแต่บุญเป็นหยังจะบ่ได้ ถ้ามีลิฟต์อยู่
น้องปานดูสิสวยมากเลยไม่เคยเห็นเลย ลุงไม่เคยเห็นเลยนะ ว่ามันจะสวยแบบนี้
ลุงต้องมาให้ ตรงนู้น
โอ้นี่ก็ดอกไม้เหรอของแท้ของปลอมเหรอ
แล้วตรง
เดี๋ยวคนมาเที่ยว
เต็มเลยว่ะ
เต็มหมดเลย
มาเดินมาอ้อมมา นี่นะครับ ดูครับเขาก็มาถ่ายรูปกันนะฮะ เราสามารถมาดูโอ้โหดอกสวยงามมากเลยมันหล่นนะมันหล่น
นู่นก็สวยเน่าแล้ว
โอ้โหนี่ครับมาดูทีมงาน
ทำไมมันเน่าแล้วเนี่ย
ใช่ ดูทีมงานเขาปลูกนะครับ
มันไม่มีดอกไม้หาย
สีแดงเลย
ทำไมอันนี้เน่าแล้ว
ใช่ใช่นี่ไง ดอกทิวลิปนะครับพี่เขากำลังปลูกดอกทิวลิปนะ
ก็มี
ใช่นะครับ มีหลากสีนะครับ ดูสิครับ งดงามสวยงามมากนะฮะ
สลับกันเลย
สลับสีกันนะครับโอ้โห เย็นมากเลย อากาศดีมากเลย นะครับ
เล่นกลายเป็นพุทธข้าวเยอะเนี่ย
เข้าไปไม่ได้เสียดายเลย นะฮะเดี๋ยวรอมินนี่ไปเรียกมินนี่หน่อยเร็ว ไป เรียกมินนี่เร็ว เรียกมินนี่เร็ว โอ้ เก่ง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  โอ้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  เรียกมินนี่เร็ว โอ้ เดี๋ยวนั่งรอมินนี่ก่อน
เขาบอกว่าอะไร
ครับเดี๋ยวข้าใครที่จะมาก็สามารถมาเลยได้เลยครับ ใช้ได้ร้าน
เอาไปสตาร์ทรถรอแล้วนะ ถ้าใครเสียงดังพากลับเลยนะสตาร์ทรถรอนะห้ามเสียงดังนะ
นั่งดีๆนั่งดี
ตาไปเลย เดี๋ยวนะ
ๆเราไป
ไม่เดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรอ่ะ